สวัสดีครับมาพบกับรายการ Reaction EP 5 แล้วนะครับ ผมก็หายไปอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับ แล้วก็ยังไม่พร้อมในการจะทำคลิปหรือเล่าเรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ อาทิตย์นี้นะครับก็กลับมาในเวอร์ชั่นของการที่มานั่งดู Reaction ในคลิปสั้นๆ อะไรสั้นๆ ที่มันเบาสมองครับ ก็ไปดูดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคลิปหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจอะไรบ้างครับ ไปดูกัน ไป ไป เห็นตังค์ครับเห็นตังค์เหรอ อ๋อจะหยิบตังค์ ลาบลอยยังไงดีฮะ เฮ้ยโอเคคืนก็ได้วะ วางไปเรียกด้วยอะตังค์คุณตกตรงนี้เราเห็นเนี่ยไม่มีอะไรนะโอเคโอเค อีหยังวะ แล้วหุ่นแม่งตั้งซะเนียนเหมือนคนด้วยนะ จังหวะตกใจต้องมีคืนกันบ้าง ดีไม่เก็บเข้ากระเป๋า โอเคครับไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะครับผม ชิปหายแล้วกดผิดโหมด
Oui, alors attends, ouais, attendez, parce que je mets...
Ah.
Attendez, parce qu'il y a mon aide-soignant qui est pas... Est-ce que vous pouvez m'aider? Ouais, parce que c'est le...
Oui, voilà. Je vais essayer.
Ouais. Non, ah non.
Visiblement, ça ne marche pas.
Attendez.
Eh ben, Pierre-Patrick, vous n'avez pas perdu la main.
Est-ce que vous pouvez couper le... Ah! C'est la 2.
อยากได้มั่งครับ ไม่นะคืออยากได้ในแง่ของมา ทำแบบเขาเรียกว่าบางทีต้องตำน้ำพริกบางทีต้องทำมืองานอาชีพอย่างเงี้ยครับมันจะได้ช่วยลดแรง ไปได้ ครับอยากได้สักเครื่องครับ ไปกันต่อครับผมมาครับโอ้โหสไปเดอร์แมนใส่ปั๊บ ฮะ ชิบหาย ก่อนจะพ่นใยอ่ะดูซิปตัวเองก่อน กูจอกยังไง คงจะมีการผ่าหลังเกิดขึ้นนะครับ เน้นใส่ไม่เน้นถอด อ่าฮะ ไอ้ทำให้ดูไปข้ามไปเอ้ย โอ้โหมาดูแน่ หล่อเท่อย่างเราวิ่งไปฟ้าบ ครับ ไม่ผ่านตั้งแต่เกงยีนแล้วครับ ระยะก้าวไม่ผ่านแล้วครับ นี่เขาเรียกว่าถ้าเตรียมสบู่ยาสีฟันหรือว่าอะไรรออาบน้ำกันได้เลยนะฮะ ไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะครับผม มาครับติดโทรศัพท์เป็นเหตุ อ๋อไปกินพิซซ่าแล้วเล่นโทรศัพท์อยู่อ๋อฮะแล้วเดินไปเอาอะไรสักอย่างจากเคาน์เตอร์ครับ อ๋อโค้ก ฟ้าบ เอ้า กินต่อเลยครับ ฮะ ไม่ใช่โต๊ะมึง และเนียนด้วยนะ มันเคยมีเหตุบางอย่างนะครับอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องของ concentrate ครับถ้าเราไม่หลุดโฟกัสหรือ concentrate มันก็จะไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ แม่งแล้วเนียนด้วยนะเวน นี่เขาเรียกว่าตลกรับประทานนะ ไปกันดีกว่าครับผมครับ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว ตรงกลางคือแมงสาบนะครับ แล้วพ่น เผากันปอดชอบครับ ไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังทำกายภาพหลังจากการเป็นโควิดนะครับเพราะว่าเป็นการที่แบบ ไม่แนะนำเลยแต่ผมรู้สึก แล้วเขาจริงจังกันมาก โอเคครับไปคลิปกันดีกว่าสุดจริงเฮียคลิปนี้สุดจริงนะครับ เอาละเป็นคลิปเกี่ยวกับคุณลุงคนหนึ่งนะครับมาดูกันดีกว่านะครับ มะเขือยาวใส่ในนี้ไว้ปั๊บอ๋อกลัวหายใส่ไว้แล้วก็ล็อก
有人，
ลงทุนชิบหอยเลยนะครับผม กลัวหายขนาดนี้เอาตู้เซฟเลยปะล่ะ ให้ดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะครับผมไปคลิปคุณลุงคนนี้ part 2นะครับก็คือดูหมวกแล้วก็ดูกำลังเหมือนกับกำลังเฉือน มะเขือยาวที่เขาห่วงตะกี้นะครับ
有人，
อ๋อผัดมะเขือยาวเส้น <laughs> เดี๋ยว
有人。
เพื่อ ผมนึกถึงลุงเฉื่อยนะครับหรือว่าเฉื่อยที่อยู่ใน ระเบิดเถิดเทิงที่เขาจะชอบประดิษฐ์อะไรแปลกๆเนี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดีมากๆครับแต่ไม่รู้จะมีไว้ก็ดีมั้งครับ ไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะครับเธอเรามีอะไรจะบอก อ๋อ มาเป็นพายอาร์เลยสัตว์ยากเลยอ๋อพอพับปุ๊บ I love you ยากไป ถ้าแม่งพับแล้วเป็นภาษาอื่นหรือคำอื่นนี่ไฮนะ ไปครับไปดูกันต่อดีกว่านะครับมาครับกะจะวิ่งไปขอเบอร์แต่ดันพลาดแต่ต้องมีฟอร์มไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวบีบอยบีบอยบีบอยโอ้โห โอ้สุดยอด นี่ล่มไม่กลางด้วยครับ สุดยอด วงการโคบต้องสั่นสะเทือน นี่คู่แข่งโคบครับโคบเพลิง ไปกันต่อดีกว่าครับอันนี้น่าเป็นแกงราดข้าวหรือว่าจะเป็นแนวบุฟเฟ่ของประเทศหนึ่งเล่นครับ เอาอีก เอาอีก เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ เออมึงเอานี่ไปเลย เมื่อไลฟ์สดแล้วมีคนถามว่าคนท้องใส่ได้ไหม
คนท้องใส่ได้ไหมคะ
คนท้องใส่ได้ไหมคะ เอาวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เออ
หนูว่าได้แม่
เออ
ได้แบบชิวๆ
เออเชื่อแล้วว่าได้ ความพยายามนี่เป็นเลิศให้10ไลฟ์นี้ขอให้ร่ำขอให้รวย เน้นรีวิวครับผม ครับไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะครับผมฉีกทุกกฎแห่งการถอยรถ พับเพียบอะนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวแม่นาคนะครับเนี่ย ผมนึกฉากยื่นมือเก็บมะนาวของแม่นาคพัก มันก็มีเซ็นเซอร์ปะครับพี่ ก็ใช้เซ็นเซอร์ก็ได้ไม่ต้องใช้ตีนหรอก เออมันยาวไป ไปกันต่อไปต่อกันดีกว่านะครับผม วันนี้สุดยอดแม่คุยกับลูกสาวผัวมึงมันเฮี้ยจริงๆพอมึงท้องมันขนของไปเลยมันเป็นเฮียอะไรวะ ลูกสาวว่ามันไม่ได้เป็นเฮียแต่มันเป็นหมันค่ะแม่ เออ feeling แบบลูกพ่อเอาใคร ครับ งง ไปครับไปดูกันต่อไปกันดีกว่านะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับ Reaction EP 5 นี้ครับถ้าชื่นชอบฝากกด Like นะครับฝากกด Share แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับอย่าลืมติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับไปละบาย